หมายถึงข้ามพี่น้องโซนแบบพ่อแม่ไม่เกี่ยวกันได้ปะ หนูงง ให้แบมช่วย ตั้ง ต้องรักเขาเอง เข้าใจไหม อย่าให้ดุ สอนวิธีจีบสาวหน่อยครับ ความรักหน้าตาประมาณไหนความรักจะใจดีกับเธอไหม คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหน หน้าตาประมาณนี้เปล่า หน้าตีมากเลยอะหน้าทุบหลังมาก ต้องให้ต่อหน้าบาบอไม่ต้องเลยนะไม่ต้องไปให้แบมทำอะไรตรงนั้นเลย หมายถึงข้ามพี่น้องโซนแบบพ่อแม่ไม่เกี่ยวกันได้ปะ หนูงงหรือหนูงงหนูงง ให้แบมช่วย ตั้งชื่อสมาชิกใหม่นะคะเป็นชิสุ2ตัวอุ้ยแบมไม่อยากตั้งชื่อน้องหมาให้ใครอ่ะคุณ รับเขามาเลี้ยงแล้วต้องตั้งเอง ต้องรักเขาเองเข้าใจไหม อย่าให้ดุหมวยไหนก็รูปที่พี่ปันลงไง หมวยหมวยหมวยเนี่ย อุ้ยเราจีบไม่ได้เจ้าที่แรงใช่ไหมเจ้าที่แรงอ๋อจงแยงซีนแล้วทุกคนสังเกตปะ เจ้าที่เขากับเขาอะลงรูปโทนเดียวกันเลยนะ โทนฟิล์มฟิล์มเหลืองเหลือง เขียวๆหน่อย คนหนึ่งมีพัดคนหนึ่งมีโบคนหนึ่งสองจุกคนหนึ่งหนึ่งจุก อ่ะไหนบอกจะจีบไง ไปชงเขาซะแล้ว มิวนิกกำหมัดแล้ว <laughs> เจ้าที่แรงสอนวิธีจีบแบมบู เบื่อกระเทียมอยากโดนกระทืบ ไง เธอครับเธอครับ เธออยากกินหมูเปล่าหรืออยากกินหมึก แต่ถ้าไม่อยากกินหมึกกินหมัดเราได้นะ <laughs> เธอเลอเหรอเลอทักเปล่าเลอเธอเหม็นมาก <laughs> เหม็นมากเป็นเหมือน <laughs> เป็นคนบ้าตั้งยิ้มไม่หยุด พี่ไม่เหมือนคนบ้าหรอกแต่คนข้างๆพี่จะคิดว่าพี่บ้านะ <laughs> ต้องแอบยิ้มในใจสิอย่ายิ้มให้เขารู้ โตมุกตามไม่ได้เลยแต่ละมุก <laughs> ขัดไม่ทันนะสิ ปากปืนพัดลมเป็นแฟนกัน ปากกาไม่ใช่ปากทุกคน <laughs> ปากกา นะคะเบฟ ปากกาต้องทำให้ถูกต้อง ปากนี่จะเป็น mouth mouth แฟนกันเนี้ยเหรอไม่ได้ <laughs> อยู่ที่โรงเรียนมีคนมาจีบไหมเอาตรงป่ะ พูดความจริงเลยนะ ไม่มี ถ้าเกิดว่าแบบเป็นแนวแบบจีบอะ แบบมาจีบจริงๆอะไม่มีเลยทุกคน ชีวิตในโรงเรียนมีแต่เรียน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  <laughs> บางทีก็อยากได้ puppy love บ้างนะผ่านช่วง puppy ไปแล้วเนี่ยกลายเป็นบูลด็อกแล้ว <laughs> กลายเป็นหมาแก่แล้วเนี่ยจะเป็นหมาแก่แล้วอ่ะ